ก็รู้สึก ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นนะครับที่เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะส่งสารดีๆนะครับเกี่ยวกับ การทำงานศิลปะเกี่ยวกับไอเดียของศิลปินที่มีความคิดหลากหลายเกี่ยวกับสภาพแวดล้อม เกี่ยวกับอากาศของเมืองเชียงใหม่ออกไปเพื่อสะท้อน ปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่มันสั่งสมมาผ่านตัวศิลปินผมว่างาน Art for Air เนี่ยมันเป็นตัวอย่างหนึ่งของการระดมปัญญา มากกว่า ในการช่วยแก้ไขปัญหา และวันหนึ่งผมก็มองสังเกตเห็นว่าหญ้าชนิดหนึ่งมันขึ้นบนพื้นดินเนี่ย มันมันคล้ายๆกับใบไผ่อะใบมันสวยมันคล้ายๆกับหญ้ามาเลแต่ไม่ใช่ใบมันเล็กกว่าแล้วก็มันขึ้นหนาแน่นกว่าแล้วมันคลุมดินได้ดี พอผมลองไปปลูกในสวนปั๊บผมมองว่าเฮ้ยไอเดียแบบนี้ถ้าสามารถเอามาทำงานศิลปะเพราะมันแห้งมันแห้งไวมากเพราะต้นมันเล็กแล้วมันสลายไวนะครับแล้วก็ไม่เป็นเชื้อเพลิงด้วย นะครับซึ่งผมมองว่าตัวนี้มันเป็นประโยชน์ในการ ที่เขาเรียกว่าใช้ธรรมชาติดูแลธรรมชาติด้วยกัน เรื่องศิลปะกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยนะเหมือนเราอยู่ในบ้านของเราเองอะ โลกก็คือบ้านของเรา นะครับถ้าเราปล่อยบ้านของเราเนี่ยไม่น่าอยู่เนี่ย นะครับปล่อยบ้านของเราเนี่ยมีปัญหาเนี่ยคนที่อยู่ในบ้าน ก็ ก็มีปัญหาด้วยฉะนั้นเนี่ยสภาพแวดล้อมเนี่ยสำคัญ สภาพแวดล้อมเนี่ยต้องสร้างเราต้องสร้างบรรยากาศของโลกของเราของบ้านของเรา ให้น่าอยู่